สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง Lenovo Legion 5 นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิด ติดแต่ว่าภาพไม่ออกนะครับ แล้วก็ต่อจอนอกไม่ได้ด้วยนะครับ ในอาการนี้ก็
ฮัลโหลครับพี่
ลองแกะเช็คระบบเมนบอร์ดดูแล้วนะครับ เกิดจากน้ำนะครับที่ลงไปโดนตัวหน้าจอแล้วก็ซ็อกเก็ตแพจอนะครับ
น่าจะได้พี่
มันเกิดรอยไหม้นะครับทำให้ภาพสัญญาณภาพทำงานไม่ได้
เออโอเคโอเคได้พี่
นะครับ แต่ก็ยังพอสามารถแก้ไขได้นะครับ ในส่วนของตัวชุดแพที่ไหม้เนี่ยก็ทำการเปลี่ยนตัวซ็อกเก็ตได้นะครับ
โอเคได้
แล้วก็
โอเค
หน้าจอนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัว หน้าจอ LCD ใหม่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่อง test กันนะครับ ไฟนะครับจากอะแดปเตอร์ต้องส่งไปเลี้ยงจอด้วยนะครับก็ขึ้นเป็นโลโก้ Legion ขึ้นมาแล้วนะครับ
ทั้งหมดสามยอด
นี่ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใน อาการนี้นะครับ ถ้าเป็นอาการที่โดนน้ำแล้วเกิดจากจอเสียเนี่ย ก็ ต้องลองส่งเข้ามาให้ทำการเช็คดูก่อนนะครับ บางทีก็เสียแค่ในส่วนของตัวระบบชุดเมนบอร์ดนะครับ
เขียนกับอะไรวะเขียนทวงยังไงดีวะปะ
แต่บางครั้งนะครับก็ จะเกิดทั้ง 2 อย่าง
แนวไหนดีวะทวงแบบ
นะครับ ทั้ง 2 อย่างที
ใช้คำพูดไงดีวะทวงเงิน
่จะเสียนะครับ พร้อมกันก็ ลอง
หรือทักไปบอกว่าพี่มียอดค้างเท่านี้นะครับพี่
ถ้าเครื่องมีอาการก็ลองส่งเข้ามาให้ทำการเช็คได้นะครับ ทางร้านก็มีทั้งหมด
รวมหมดทุกยอดเท่านี้รวมยอดเลย
10 สาขาด้วยกันนะครับสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ
เออเออลอง